โอเคครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมเคยโพสต์ในกระทู้ชุมชนของช่องเนาะว่าอยากลองทำคลิปแนวสปอยหนังดูไม่รู้อะไรนะแบบความรู้สึกอยู่ๆก็อยากทำนะครับแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ศึกษาทางด้านสายคอนเทนต์ตรงนี้ผมก็เลยจะกลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์วันนี้ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนแนวทางซะหน่อยนะก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นการสปอยแต่ว่าจะมารีวิวหนังที่ดูไปนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผมหนังของตัว Venom ภาค 3 นะครับผม The Last Dance เนาะก็ตัวหนังเนี่ยจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามแบบรีวิวให้ดูนะครับผมมือใหม่นะครับผมก็สามารถติชมกันได้เนาะโอเคครับผมก่อนที่เข้าไปเริ่มเนื้อหากันนะก็รบกวนนะฝากสปอนเซอร์นิดหนึ่งนะ
เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมดเคเวเปผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นเคเบิลคอยคุ้มสุดๆ เติมเกม LL วาริฟง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ดคาซิกเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้องเคเบิลเปอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดคาซิกเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
ก็ต้องบอกก่อนนะว่าอาจจะมีสปอยบางส่วนนะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ยังไม่ได้ดูตัวของ Venom ภาค 3 เนี่ยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับก็ความรู้สึกส่วนตัวที่ผมไปดูตัวของ Venom มานะก็หนังภาคเนี้ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะอันนี้คือแบบว่ารีวิวในฉบับของผมเลยนะคือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้แอนตี้หรือมีความแบบว่าติดใจอะไรเกี่ยวกับตัวของหนัง Venom ทั้งภาค 1 แล้วก็ภาค 2 นะจนมาภาค 3 ก็ยังชื่นชอบอยู่นะครับผมเพราะว่าผมมาเป็นแฟนตัวยงของ Venom ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกออกมาตั้งแต่นู่นเลยย้อนไปตั้งแต่สมัยสไปเดอร์แมนภาค 3 ฉบับนักแสดงโทบี้แม็กไกวร์นะครับผมนะผมชอบเวอร์ชันนั้นมากถึงแม้ว่า Venom ตอนนั้นจะดูผอมแกล้งก้างมากนะจนมาเป็นหนังเดี่ยวของตัวเองเนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากนะแล้วก็ติดตามดูครบทั้ง 3 ภาคเลยนะก็ความสนุกของตัวหนังเรื่อง Venom ภาค 3 เนี่ยผมก็ยังให้เคมีของตัวเอ็ดดี้บ็อกนะครับกับตัวของ Venom มาเป็นคู่ซี้คู่ฮาเหมือนเดิมนะก็คือเปิดเรื่องมาก็จะมีการแบบว่าตบจังหวะโบ๊ะบะนู่นนี่นั่นกันด้วยนะครับผมแล้วก็หนังเนี่ยจะดำเนินเรื่องต่อจาก Spider-Man No Way Home เลยนะตัวของ End Credit นะครับผมอันนี้เป็นการสปอยแล้วนะก็ตัวของ Venom ภาคนี้ก็ออกแนวแบบ ไม่ได้เป็นแนวแบบว่าไปปราบฮีโร่หรือไปปราบเหล่าร้ายหรือโจรอะไรนะครับก็จะมีฉากที่แบบว่าไปฆ่าคนดีก็คือไปกินคนไปกินตัวร้ายไม่ใช่คนดีนะครับผมไปกินตัวร้ายในช่วงตอนเปิดเรื่องนะครับแต่ว่าก็หนังเป็นแนวแบบว่าแทนที่ตัวของ Venom มาต้องไปไล่ล่าตัวร้ายนะกลายเป็นว่าภาคเนี้ยตัวของตัวร้ายมาไล่ล่า Venom ซะเองนะครับผมก็เป็นหนังที่ออกแนวแบบ ฉากแอคชั่นในช่วงต้นเรื่องจนถึงกลางเรื่องเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีอะไรให้แบบจุใจเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจะไปดีในช่วงของตัวท้ายเรื่องเลยนะที่แบบว่ามีฉากต่อสู้นะครับผมเอฟเฟกต์แล้วก็มี fan service อะไรต่างๆนานานะก็อันนี้ spoil นิดนึงนะว่าตัวของ Venom นะครับผมภาคนี้จะมีเหล่า symbiote มาช่วยต่อสู้ด้วยนะจากศูนย์ทดลองนะของ Area 51นะที่ขังตัวของ symbiote พวกนั้นเอาไว้นะก็จะมีพวกทหารที่เข้าใจผิดในตัวของ Venom ในช่วงต้นเรื่องแล้วก็พยายามมาไล่ล่าตัวของ Venom ด้วยแต่ตอนหลังก็คือทุกคนก็ร่วมกันสู้ช่วยตัวของ Venom เนาะก็อันนี้ขอ spoil อีกนิดนึงแล้วกันนะมันต้อง spoil นะไม่งั้นไม่รู้ว่าจะพูดต่อยังไงนะก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันอารมณ์ประมาณแบบว่าตัวของ Venom นะครับผมเขาได้ทำการแบบผูก host กับตัวของ SD Box ไปแล้วแล้วทีเนี้ยมันจะมีเป็นการกำเนิดนะครับผมไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอคิดแป๊บนึง น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะชื่อว่า Codex นะครับผมไอ Codex เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญของการดำเนินเนื้อเรื่องเลยนะก็คือไอ Codex เนี่ยให้เพื่อนๆนะคิดถึงกุญแจด้วยกันเนาะก็กุญแจตรงนี้มันจะเป็นกุญแจที่สำคัญมากๆซึ่งให้ตัวร้ายไปไม่ได้นะและทีเนี้ยตัวของเอ็ดดี้กับตัวของ Venom อ่ะก็จะมีการปรากฏ Codex ขึ้นมาก็ต่อเมื่อตัวของ Venom และเอ็ดดี้เนี่ยทำการแบบว่าประสานร่างกันแล้วก็ตัวของ Venom โผล่ออกมาแบบเต็มร่างอะไรเงี้ยก็มันจะมีในฉบับที่แบบว่าบางที Venom ก็โผล่มาแต่สายใยยิกยิกยีอะไรของมันกับบางทีก็โผล่มาแต่หน้ามาคุยกับเอ็ดดี้อะไรอย่างนี้แต่มันจะมีบางทีที่แบบเวลาสู้กับเหล่าร้ายก็คือ Venom ก็ออกมาเต็มตัวอะไรเงี้ยก็เมื่อทุกครั้งที่ตัวของ Venom นะทำการออกมาเต็มร่างนะครับของ Codex ก็จะปรากฏขึ้นแล้วทีเนี้ยก็จะไปในส่วนของตัว ซีโนเวตนะครับผมถ้าผมจำชื่อผิดต้องขออภัยนะก็ซีโนเวตอ่ะก็คือตัวละครที่เป็นเอเลี่ยนที่มาไล่ล่าพระเอกที่เห็นอยู่ในตัวของ trailer หนังที่วิ่งตุบตับตุบตับตุบตับอยู่บนเครื่องบินนะก็ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครตัวร้ายหลักในภาคนี้นะครับผมก็ตัวของเนี้ยถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องนะครับผมถ้าผมไปศึกษาใน comic มาก็คือตัวของซีโนเวตเนี่ยเป็นนักล่า symbiote นะเป็นศัตรูตามธรรมชาติของ symbiote หรือพวก Venom อีกทีหนึ่งก็จะมีความแข็งแกร่งมากๆแล้วบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้โคตรโหดนะในเรื่องนี้คือแบบว่าไล่ต้อนเอ็ดดี้จนมุมเลยแก๊ง Venom นี่คือแบบ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับจนท้ายเรื่องเลยนะแล้วพี่แกฆ่าไม่ตายด้วยนะครับผมโดนใบพัดเครื่องบินปั่นจนเละเละแบบเละเป็นชิ้นส่วนแบบปอแปะปอแปะตกลงมาจากท้องฟ้านะครับผมมันก็ยังประกอบร่างขึ้นมาใหม่ได้นะเรียกได้ว่าตัวของ Venom เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสที่จะสู้และชนะได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็นไม่ใช่ตัวร้ายอะแต่ว่าภาคเนี่ยคือมันดำเนินเนื้อเรื่องหลักแทนตัวร้ายอะก็คือ มันเป็นลูกสมุนเป็นลูกกระจอกที่โคตรจะเก่งเลยนะในภาคนี้นะครับ ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของความรู้สึกของผมที่ไปดูแล้วมีฉากไหนที่มันว้าวบ้างนะก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็คงจะเป็นฉากที่ตัวของ Venom นะครับผมไปสิงตัวของม้านะครับผมโดยการเป็น Venom ร่างม้านะอันนั้นเป็นซีนที่ออกแนวให้ความเท่แล้วก็ความฮาด้วยนะเพราะว่าจังหวะตอนที่ตัวของเอ็ดดี้ขึ้นไปขี่เนี่ยก็จะมีจังหวะโบ๊ะบ๊ะกับตัวของ Venom อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า model design ที่ออกมาเนี่ยตัวของม้า Venom เนี่ยโหดมากนะดูแบบเท่มากๆเลยนะครับเหมือนม้านิลมังกรเลยแล้วก็ภาคนี้เราจะได้เห็น Venom นะครับผมเข้าไปสิงหลายอย่างเลยนะสิงตัวของม้าสิงปลาสิงกบนะครับผมสิงแทบจะทุกอย่างอ่ะเพื่อแบบว่าเป็นการแบบว่าช่วยตัวของเอ็ดดี้เวลาร่างมันหลุดออกมาอะไรเงี้ยจังหวะตอนโดนทหารไล่ในแม่น้ำนะครับผมน่าจะเห็นใน trailer กันอยู่เนาะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวนะเราได้เห็น Venom ในหลายๆร่างนะครับผมส่วนตัวผมรู้สึกว้าวกับฉากนี้นะต่อมาเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของตัวเหล่า symbiote ตัวอื่นที่ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ได้มาช่วยตัวของ Venom นะถ่วงเวลาให้ Venom หนีจากตัวของซีโนเวตนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่รู้สึกว้าวมากๆนะถึงแม้ว่าตัวของ symbiote พวกนั้นจะค่อนข้างออกแนวแบบถูกตัดบทซะหน่อยนะบางตัวนี่ใน comic นี่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง หลากหลายแล้วบางตัวก็คือมีเนื้อเรื่องดีด้วยนะแต่ว่ามาภาคนี้ก็คือแบบ ตายง่ายไปหน่อยความรู้สึกแต่พูดตรงๆเลยก็คือตายง่ายไปหน่อยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในการที่ spoil อีกนิดนึงนะครับผมก็ตัวของตำรวจอเมริกันนะครับผมจากภาคคาเนตนะภาค2ก็ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรอลุ้นนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ว่าเขาจะได้ symbiote ที่เป็นตัวของท็อกซินไปหรือเปล่านะลูกของคาเนตนะครับผมสรุปแล้วคือภาคนี้ไม่ใช่นะครับผมเขาไปได้เป็นตัวของ symbiote เนี่ยตัวนี้ ใน comic มันชื่อว่า Rasher นะครับผมถ้าผิดถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ตัวของ Rasher เนี่ยเข้าไปสิงตัวของ Morrigan นะครับผมแล้วก็ ยังไม่ได้โชว์โหดอะไรเลยครับเข้ามาถ่วงเวลาให้ตัวของ Venom ได้หนีนะไม่ถึง10วิครับโดนซีโนเวตกัดกระจุยเลยครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวนี้ที่ปรากฏในหนังนะครับผมก็ตัวของครอบครัวกลุ่มนี้ก็เหมือนเขาจะไปตั้งแคมป์ปิกนิกกันแล้วก็อยากไปที่ Area 51 ก็คืออยากไปเจอเห็นเอเลี่ยนสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ตัวของคุณพ่อนะเป็นคนแบบคลั่งไคล้เอเลี่ยนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเจอตัวของเอ็ดดี้กำลังเดินอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้ตัวของครอบครัวนี้ก็เลยอาสาว่าจะพาเอ็ดดี้นะครับไปส่งเข้าที่เมืองให้นะครับผมก็อาจจะเป็นฉากช่วงที่ค่อนข้างแบบดำเนินเนื้อเรื่องเพื่อแบบว่าให้ตัวของเอ็ดดี้สามารถเดินทางดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้เพราะว่าตัวของ Venom ไม่สามารถออกมาได้เพราะออกมาไม่ได้แกก็คือไม่สามารถเดินทางได้ถ้าเกิดใช้การเดินทางโดยการใช้เดินแบบเดินเท้าเปล่าเนี่ยก็จะทำให้ตัวหนังมันยืดนะครับผมก็เลยใส่ตัวของครอบครัวนี้เข้ามาเนาะแล้วก็ครอบครัวนี้มันไม่ได้มีบทแค่ตัวของมาส่งเอ็ดดี้นะตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็ได้ไปเจอกันที่ Area อีกนะครับผมแล้วก็มีฉากที่แบบว่าช่วยเอ็ดดี้นิดนึงนะครับผมแต่ก็เป็นฉากสำคัญอยู่แนะนำว่าให้ไปดูแล้วกันเนาะ ฉากต่อไปเนี่ยก็จะเป็นซีนของตัวคุณนายเฉินนะที่ได้มาเต้นรำกับตัวของ Venom นะก็ฉากเนี้ยเป็นฉากที่ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างหงุดหงิดกับ Venom นิดนึงคือมันรู้อยู่แก่ใจนะว่าถ้าเกิดมันออกมาแหละตัวของโคเด็กมันก็จะโผล่แล้วพอโคเด็กมันโผล่ปุ๊บมันก็จะบอกพิกัดใช่ไหมไอ้พวกซีโนเวทมันก็จะตามตัวเจอแต่พี่แกก็ยังจะโผล่ออกมาเพื่อที่จะมาเต้นรำกับคุณนายเฉินนะและสุดท้ายก็คือโดนเจอตัวแล้วก็มีเหตุที่แบบว่าต้องต่อสู้กันแต่ว่าสุดท้ายตัวของ ไอซีโนเวทอ่ะมันไม่ได้จับตัวของ Venom ไปได้หรือจัดการ Venom ได้แต่ว่าโดนพวกทหารเข้ามาจับไปได้นะครับผมเลยกลายไปว่าถูกจับกลับไปที่ Area 51 แล้วก็ได้ไปเจอกับพวกเหล่าลูกๆของ Venom เนาะ โอเคมาพูดถึงตัวละครของเนากันบ้างนะครับผมก็ใครหลายๆคนอาจจะสงสัยตัวของเนานะว่าเฮ้ยสรุปแล้วตัวของเนาเนี่ยได้โผล่ออกมาไหมได้เอาแต่ว่าได้โผล่มีบทแบบว่าได้มาสู้กับพวก Venom อะไรแบบนี้หรือเปล่าต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าตัวของเนาเนี่ยเปิดตัวออกมานะแบบเปิดตัวออกมาตั้งแต่หนังเริ่มเลยนะครับแต่ว่าเขาแบบไม่สามารถออกมาได้จากความสามารถที่ตัวของเขาว่าถูกขังอยู่ก็ไปไปมาๆเนี่ยตัวของพวก Venom อ่ะย้อนรอยตั้งแต่ภาคหนึ่งไปเลยครับผมพวกตัวของไรออดพวกของ Venom ต่างๆนานาพวกเหล่า symbiote ที่ลงมาที่โลกมนุษย์อ่ะเขาไม่ได้ต้องการที่จะมายึดครองโลกนะครับผมแต่ว่าเขาหนีพวกตัวของ เนามาครับผมเพราะว่าพวก symbiote เหล่านี้ได้ทำการหักหลังตัวของเนาแล้วก็ขังเอาไว้ที่โลกแห่งความมืดโลกโลกหนึ่งและทีเนี้ยตัวของเนาไม่สามารถออกมาได้ทางที่เขาจะต้องออกมาได้จากสู่ไอความมืดที่ตัวของเรา symbiote หักหลังอ่ะและขังเอาเขาไว้ที่นั่นอ่ะก็คือต้องเอาตัวของโคเด็กซ์นะครับผมที่อยู่ในตัวของ Venom กับ SD นะมาเพื่อเป็นกุญแจเพื่อที่จะเปิดให้เนานั้นหลุดออกมาจากมิติความมืดตรงนั้นนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตัวของเนาจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ได้ทำอะไรเลยคอยสั่งการอย่างเดียวแล้วก็ส่งพวกตัวของซีโนเวตมาไล่ล่าตัวของ Venom แทนนะครับผมแต่ก็สุดท้ายก็คือไม่สำเร็จแหละก็คือตัวของ Venom เนี่ยไม่ได้ แพ้หรือโดนตัวของซีโนเวตจับตัวไปแต่ว่าฉากมันจะเป็นออกแนวแบบว่าตัวของ Venom นะต้องเสียสละชีวิตตัวเองทำให้ ตัวแบบว่าไปทำการสิงร่างตัวของซีโนเวตทั้งหมดเลยนะที่ตัวของนาวโผล่ออกมาแล้วทีเนี้ยก็พยายามแบบฝืนร่างกายตัวเองอะบังคับพวกซีโนเวตพวกนั้นนะเข้าไปที่ตรงจุดที่มันมีถังของน้ำกรดอยู่ไอ้น้ำด้วยความที่แบบที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือตัวของซีโนเวตพวกนี้มันฆ่าไม่ตายขนาดโดนใบพัดเครื่องบินปั่นจนเละตกออกมาเป็นฝนแบบเป็นเศษเนื้อก็ยังแบบว่างอกตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ได้และทีเนี้ยตัวของ Venom ก็เลยต้องแบบว่าทำการควบคุมตัวของซีโนเวตพวกนั้นโดยทำการสิงร่างทุกตัวเลยแล้วก็บังคับเข้าไปที่แท่นตรงถังน้ำกรดตรงนั้นแล้วก็ทำให้ ให้ทหารนะครับทหารในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือตัวที่ไล่ตัวของเอ็ดดี้กับ Venom ในช่วงต้นแต่ว่าตอนหลังก็คือรู้ว่าตัวของ Venom ไม่ใช่ตัวร้ายแล้วก็มาช่วยก็แบบว่าพยายามให้ตัวของทหารคนนี้กดแล้วกดปุ่มเพื่อทำการปล่อยน้ำกรดออกมาเพื่อทำการสลายร่างตัวของซีโนเวตทั้งหมดแล้วก็รวมถึงตัวของ Venom ไปด้วยก็จะมีฉากที่แบบ ค่อนข้างแบบซึ้งนิดนึงนะถ้าเกิดใครที่ผูกพันกับตัวละคร Venom อย่างผมเนี่ยก็อาจจะมีน้ำตาซึมกันบ้างนะเพราะว่าจะมีฉากตอนที่แบบว่าบอกลากันระหว่างตัวของเอ็ดดี้กับตัวของ Venom แล้วก็หลังจากจบเรื่องราวต่างๆเนี่ยตัวของเอ็ดดี้ก็ทำการแบบว่า เดินไปที่ที่หนึ่งเพราะว่าตัวของอะไรนะตัวของ Venom เนี่ยเขาอยากเห็นตัวของ เทพีเสรีภาพนะครับผมแต่ว่าตัวของ Venom ไม่ได้อยู่กับเอ็ดดี้แล้วแต่ว่าตัวของเอ็ดดี้ก็ไปยืนมองเทพีเสรีภาพแล้วก็พูดกับ Venom นะครับพูดกับตัวเองว่าเขาจะไม่มีทางลืมตัวของ Venom อย่างแน่นอนนะแล้วก็เรียกตัวของ Venom ว่าเพื่อนแล้วก็จะมีฉาก ย้อนอดีตนะตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับผมเกี่ยวกับความผูกพันของตัวของเอ็ดดี้กับ Venom นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างซึ้งอยู่นะใครที่แบบชอบตัวของ Venom แล้วผูกพันกับหนังเรื่องนี้อาจจะมีน้ำตาซึมเลยสำหรับฉากนี้นะก็เท่านี้แล้วกันนะที่ผมอยากจะรีวิวนะส่วนในเรื่องของ end credit เนี่ย ก็ตัวที่2เนี่ยค่อนข้างว้าวอยู่แต่ว่าตัวแรกอะผมสปอยได้ก็คือตัวของเนาอะเขาบอกว่าเขาจะกลับมาอีกก็จะกลับมาในรูปแบบไหนก็ต้องรอดูแต่ว่าตัวที่2อะผมอยากแนะนำให้เพื่อนไปดูเองแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วยมาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าสรุปแล้ว end credit ตัวที่2เนี่ยเขาพยายามจะสื่ออะไรนะครับผม ก็จะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับตัวของ Venom 3 นะ The Last Dance นะครับผมส่วนตัวเนี่ยคะแนนนะ1 ถึง 10เนี่ยผมให้ประมาณ 8 นะครับผมหักไป2คะแนนก็คือตรงผมไม่ค่อยชอบตัวของเนื้อเรื่องภาคนี้คือมันต่อสู้ไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่นะสำหรับผมนะแต่ก็คือช่วงท้ายเรื่องเนี่ยค่อนข้างแบกหนังจัดๆเลยนะช่วงท้ายอ่ะแต่ช่วงต้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากถ้าเกิดดูเพลินๆก็ไปดูได้ครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องแบบ ไปดูหนังแล้วพยายามปล่อยสมองแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะก็เป็นอีกหนังเรื่องนึงที่สามารถดูฆ่าเวลาได้แล้วก็คุ้มค่าแก่ตั๋วใบหนึ่งมากๆนะครับก็การรีวิวครั้งนี้เป็นการรีวิวหนังครั้งแรกของผมเลยนะอาจจะมีกุกกะกาบ้างหรือแบบว่า ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้ถ้าเกิดมีโอกาสได้มารีวิวหนังหรือสปอยหนังแบบนี้อีกเนี่ยก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วช่องผมเป็นช่องเกมนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็สามารถติชมได้นะครับผมเผื่ออนาคตข้างหน้าจะเป็นคอนเทนต์หลักได้นะครับก็มาลองทำดูนะจะเป็นคลิปแรกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย